สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันนะคะ จะมาสอนทำมักกะโรนีไส้กรอกค่ะ ส่วนผสมของมักกะโรนีไส้กรอกนะคะ มีมักกะโรนีอันนี้ป้าวันต้มสุกแล้วนะคะ ไส้กรอก แครอท ต้นหอม หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช ซอสปรุงรส ตั้งกระทะพอร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ ใส่ไส้กรอกนะคะ ใส่แครอท หอมหัวใหญ่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากได้นะคะ ส่วนผสม ผัดให้เข้ากันจนทุกอย่างสุกนะคะ ใส่มักกะโรนีนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ ผัดให้เข้ากันนะคะ จนส่วนผสมที่เราใส่ลงไป สุกได้ที่ ตอนนี้สุกหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ปิด ปิดไฟแล้วก็เติม ต้นหอม ให้มีสีสันนะคะ น่ากินไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ มักกะโรนีไส้กรอก ป้าวันจัดใส่จาน พร้อมกับกล้วยบดชีมะพร้าวอ่อนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานนะคะ พบกันเมนูหน้านะคะ บ๊ายบาย